สวัสดี เอฟ ซี ครับนะครับวันนี้คิดถึง เอฟ ซี นะครับก็เลย ทำคลิปนะครับเจ้าตัวหน้าทองนะครับ ที่แรกว่าจะไม่เอาคลิปลงนะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรุ่นใหญ่ ก็เลย มีอะไรแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับก็เลยเอาลงดีกว่านะครับเพราะว่าคิดถึง เอฟ ซี นะครับ อาการนะครับ โรคประจำตัวของหน้าทองนะครับ ถ้าใครใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสี่ร้อย หกร้อยหรือพันนะครับตัวนี้เป็นตัวพันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพันนะครับก็ ผมดูบอร์ดได้มันก็เหมือนกับตัวสี่ร้อย หกร้อยนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกนะครับน่าจะเหมือนเหมือนกันนี่แหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันนะครับมันมี นะครับคาปาสองตัวนะครับที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับที่อยู่ในบอร์ดไดเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในบอร์ดไดนะครับ อาการนะครับอาการฮัมนะครับอาการฮัมของหน้าทองนะครับซึ่ง เป็นโรคประจำตัวของมันไปแล้วนะครับ เป็นโรคประจำตัวของมันไปแล้วนะครับ ถ้า ใครใช้อยู่แล้วมีอาการฮัมนะครับมีอาการฮัมไม่ว่าจะ น้อยหรือมากนะครับบางคนก็จะฮัมเยอะหน่อยบางคนก็จะฮัมนิดเดียวนะครับ ถ้ามีอาการฮัมนะครับให้เปลี่ยนก่อนเลยนะครับเปลี่ยนสองตัวนี้นะครับ เปลี่ยนก่อนเลยนะครับก็โดยใช้ค่าเก่ามันนี่แหละนะครับไปซื้อค่าเก่ามันมาใส่นะครับ เปลี่ยนก่อนเลยนะครับถึง ถึงบางเคสบางกรณีมันอาจจะไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยน เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเราหามาเปลี่ยนก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับ มันมีอายุนะครับมันมีอายุมันเสื่อมสภาพได้นะครับ นี่นะครับตัวเก่ามันนะครับอันนี้คือคือผมทำเสร็จแล้วนะครับ เครื่องนี้ผมทำเสร็จแล้วแหละนะครับก็เลย ถ่ายคลิปแล้วก็อธิบายเฉยๆนะครับ นี่นะตัวเก่ามันนะครับคือถ้าข้างในมันเป็นสีออก เหลืองๆแล้วเนี่ยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเสื่อมสภาพนะครับ น่าจะเสื่อมสภาพแล้วก็คือปกตินะครับผมเคยแกะดูตัวตัวใหม่ๆนะครับตัวใหม่เนี่ยมันจะใสเลยนะครับมันจะออกใสๆขาวๆนะครับเนี่ย แต่ถ้าสีมันออกเหลืองๆดำๆแบบนี้นะครับออกสีน้ำตาลแบบนี้คือ คือเสื่อมสภาพนะครับเสื่อมสภาพนะครับก็เลยนะครับทำให้เกิด อาการฮัมนะครับ ทำให้เกิดอาการฮัมก็ จัดการนะครับเปลี่ยนเข้าไปซะนะครับปิดงานนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในแต่ละเครื่องนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปัญหาหลัก ที่ฮัมนะครับ มักจะมาจาก ซี สองตัวนี้นะครับ คาปาสองตัวนี้แหละนะครับ ใครมีเครื่องรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสี่ร้อย หกร้อยรุ่นพันนะครับถ้าบอร์ดไดมันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าบอร์ดไดเป็นแบบนี้นะครับก็ จัดการเปลี่ยน C สองตัวนี้ได้เลยนะครับไปซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ ถ้าใคร อยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้ผมก็เอามาให้ผมทำก็ได้นะครับหรือถ้าอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลผมไม่แนะนำให้ส่งมานะครับ ทำเองนะครับเพราะว่ามันไม่ยากนะครับหรือให้ช่างแถวบ้านทำให้นะครับให้เขาดูคลิปผมแล้วก็ให้เขาเปลี่ยนให้ เปลี่ยนแค่สองตัวนี้นะครับ ในอาการฮัมนะครับเปลี่ยนก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเป็นอย่างนู้นอย่างอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะยากนะครับเปลี่ยนก่อนนะครับ มันจะหายไม่หายเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะครับก็อยากจะมาหาผมที่ร้านนะครับก็ยินดีนะครับก็เอาเอาเครื่องมานะครับเครื่องนี้ คือถ้าส่งมานะครับมันส่งไม่ได้หรอกมันหนักนะครับหนักมากนะครับ เนี่ยขนาดผม คือตอนนี้ผมนั่งซ่อมอยู่กับพื้นนะครับนี่ ผมนั่งซ่อมอยู่กับพื้นนะครับนี่นะครับ คือ มันหนักมากนะครับผมไม่สามารถยกขึ้นโต๊ะได้นะครับ ผมไม่สามารถยกขึ้นโต๊ะได้ก็เลย จัดการนะครับเปิดฝาแล้วก็เปลี่ยนกับพื้นนี่แหละนะครับอาการนี้ง่ายๆนะครับ ง่ายๆซึ่งเจ้าของเครื่องนะครับ สามารถทำเองได้นะครับ ไม่ต้องไปพึ่งช่างนะครับ อาการบางอาการนะครับอาการบางอาการที่ที่ผมทำคลิปมานะครับที่ผมทำคลิปมา จนถึงวันนี้นะครับ อาการบางอาการนะครับลูกค้านะครับหรือ เอฟ ซี นะครับสามารถทำตามได้เลยนะครับแต่บางอาการนะครับ มันต้องใช้ความเข้าใจนะครับใช้หลักความเข้าใจแล้วก็ต้องใช้มิเตอร์นะครับต้องใช้มิเตอร์วัดด้วยนะครับ ต้องวัดอุปกรณ์ให้เป็นนะครับแล้วก็ คือถ้าใครเป็นช่างที่ระดับทำงานแล้วนะครับเป็นช่างที่มีประสบการณ์หรือ ทำงานพอซ่อมได้แล้วนะครับถ้าดูคลิปผมจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับแต่แต่แต่สำหรับ คนที่ ไม่เข้าใจในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็ ทำตามได้เป็นบางอาการนะครับ อาการที่มันไม่ต้องใช้มิเตอร์วัดนะครับที่ผมฟันธงแล้วว่าเสียแน่นอนนะครับ ก็ทำตามได้นะครับอะไรที่ทำตามไม่ได้เราก็ ยังต้องไปพึ่งช่างเขาอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับค่อยๆทำนะครับค่อยๆฝึกไปแต่ว่าวันนี้นะครับ เอาความรู้มาทบทวนนะครับเจ้าหน้าทองนะครับโรคประจำตัวต่างๆนะครับ ก็เท่าที่ ผมซ่อมมานะครับผมไม่เคยเห็นมันพังนะครับเฟสมันพังเลยนะครับ ทนมากนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นแอม mono นะครับเป็นแอม mono นะครับ ทนมากนะครับ แล้วก็ ดูนะครับ เอ็น พี อี นะครับ รุ่น ซี สามพันหก นะครับนี่นะครับ รุ่น ซี สามพันหก นะครับมาพร้อมกันหลายเครื่องเลยนะครับ มาพร้อมกันหลายเครื่องเลยนะครับก็เป็นอาการเดิมๆนะครับผมเลยไม่ได้ทำคลิปลงนะครับอันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ พวกนี้คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็เลย ไม่ได้เอาคลิปลงนะครับ แต่ว่าก็เลย เอาคลิปตัวนี้นะครับลงดีกว่านะครับให้ เอฟ ซี ทบทวนความรู้นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ หรือเพิ่งเคยเจออาการนี้นะครับ อาจจะ กำลังจะเอาไปซ่อมนะครับ แต่แต่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็อาจจะทำเองได้นะครับอาจจะทำเองได้นะครับ ถ้าพอมีพื้นฐานบ้างนะครับ การใช้ หัวแรงใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับถ้าพอมีพื้นฐานบ้างนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยากนะครับ โอเคนะครับ ก็เอามาฝาก เอฟ ซี นะครับเอามาฝาก เอฟ ซี อีก อีกอาการหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งเฉยๆนะครับซึ่งอาการก็เดิมๆนะครับ ทบทวนความรู้ทบทวนความเข้าใจเฉยๆนะครับ โอเคนะครับก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่ยาวนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับโอเคขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง